รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับยี่ห้อโซนี่นะครับโมเดล ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ที วี นะครับตัวนี้เอาเป็นสีไข่นะครับ นะฮะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ มีสายไฟแถมให้ใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ ซี สี่ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยนะครับล้างถ่านสะอาดนะครับเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราแถมสายไฟให้ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับเครื่องมีรอยบ้างนะตามกาลเวลานะครับ ด้านข้างจะมีช่องเสียบไมค์ด้วยนะครับ หูฟังเสียบบอกปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ วิทยุนะฮะเลื่อนมา อันแรกจะเป็น เอ เอ็ม
สองสี่
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
สารเดินหาที่พัก
เลื่อนมาอีกอันหนึ่งจะเป็นเอฟเอ็มนะครับ
ต่อไปครับขอบพระคุณมากครับท่าน
ขวาสุดจะไม่มีคลื่นนะเป็น ที วี Channel นะครับ
ประธานกรรมาธิการ
นะฮะ
กันค่ะ
มีสมาชิก
เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวชาวคุ้งน้ำที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางการสืบสวนเหตุฆาตกรรมในคณะลิเกกับละครโรแมนติกดราม่าเรื่องคุ้งเสน่หาตอนจบนะคะ
รับได้ทุกคลื่นนะครับของบ้านเรานะครับ เอฟ เอ็มนะครับเลยจากเก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์จะเป็นเก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ Channel หนึ่งสองสามจนถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์สุด ที่ Channel นี้นะครับ
นำแสดงโดยบิวณัฐพลและชิงชิงคริษฐานะคะเวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเย็นนี้ค่ะเสนอเป็นตอนจบบริบูรณ์แล้ว
เดี๋ยวทดสอบอัดนะอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับสถานะไฟติดปกตินะครับ
และหลังจากนั้นนะคะเตรียมพบกับละครเรื่องหงฟ้าที่นำแสดงโดยโอ๊ตชาคริตและการณัชชาได้
พกพาสะดวกฮะเป็นหูหิ้วนะครับ นะฮะ ใส่ถ่านได้เสียบไฟได้นะครับใช้งานเต็มระบบนะครับ
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันค่ะ
เลื่อนมาซ้ายสุดเป็นเทปนะครับ กอขวานะครับ
ชิงชิงคริษฐานะคะเวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเย็นนี้ค่ะเสนอเป็นตอนจบบริบูรณ์แล้ว
นี่ฮะที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับตัวนี้มีช่องไมค์ในตัวนะฮะตรงนี้นะครับ
และหลังจากนั้นนะคะ เตรียมพบกับละครเรื่องหงฟ้าที่นำแสดงโดยโอ๊ตชาคริตและการณัชชาได้
เสียงดีฮะตัวนี้นะครับสายพานไม่หย่อนไม่ยานเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า
กอหน้ากอหลังเต็มระบบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะสอบฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ ได้หมดเลยนะครับ
れうつむいてたおさげ髪。悲しかった
เสียงดีนะฮะตัวเล็กเสียงดีมากนะครับสวยนะสภาพวินเทจนะ
白
เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับสายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ
い花だよ。白い雲が浮いてた。ふるさとの高いあの峰。さよならと言ったら。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ